ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับมื้อนี้ อยู่ในซ่องบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ มื้อนี้บ่าวต้นมีออเดอร์เข้ามาอีกเด้อครับเป็นเพนียดหน้าเดียวครับ ไปกันทะลักเนาะครับเนาะเพนียดด่างนี่ครับจะไปส่งมื้อนี้ครับ ไปหาคุณ เพชรรัตน์ ติดธิเดช จักอ่านถือบ่ถือแล้วพี่น้อง น่าสมควรอ่านยากโพด ไปครับ ไป มื้อนี้ครับสิไปส่งให้มื้อนี้เด้อครับรอรับได้ได้ครับ บ่เกินสองมื้อ ถึงมือแน่นอนครับ เป็นเพนียดหน้าเดียว ค้อนนอกนะครับเนาะ ใส่สปริงให้ยังเรียบร้อยครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาถามบ่าวต้นก่อนก็ได้ครับ สนใจมักเพนียดหน้าเดียวคือสองหน้าคือนกเขาเพนียดนกเขาชาวบ้านนะครับเนาะ โทรเข้ามาถามได้ครับแต่โทรเขามายืมกันนี่โทรยืมไปได้ครับ <laughs> ช่วงนี้เศรษฐกิจมันบ่ดีครับ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ